ไก่ทอดจากร้านโซชอนนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมากินไก่ทอดจากโซชอนกันนะคะ นี่เลย นี่เลย10 ชิ้นค่ะ แล้วก็อันนี้เซตอะไร สีเขาสวยมากเลยอะสีไก่ทอดเขา นี่เลย น่ากินมาก เดี๋ยวไปกินกันเลยค่ะ ทำไมชิ้นใหญ่มากเลยอะ นี่ ฉ่ำๆเลย กรอบอร่อยมาก อันนี้จากสาขาอ่อนนุช34นะคะ ใกล้บ้านเลยค่ะ อันนี้น่าจะเป็นกาลิก หอมกลิ่นกระเทียมอันเนี้ย อันนี้น่าจะเป็นชีส อันนี้น่าจะเผ็ดหน่อย เผ็ดมาก ที่ชอบคืออันนี้ค่ะ โหแน่นมาก อร่อย นุ่มๆ แต่ชอบอันนี้มากกว่า ชีสแบบเข้มข้นมาก แต่ชอบอันเนี้ย เปรี้ยวๆ แก้เลี่ยน เขามีทั้งหมด 10 สาขานะคะ ในกรุงเทพ ใครอยู่กรุงเทพนะคะ สั่งไลน์แมนกินได้เลยค่ะ หรือว่าใครไปกินที่ร้านก็ได้นะคะ อร่อย อันนี้เผ็ดมาก สีไก่เขาดีงามอ่ะ เนี่ยเห็นปะ กินกับชีส ร้อนๆเลย ไก่ทอดจากร้านโซชอนนะคะ ไก่ไม่มีกระดูก เนื้อล้วนๆ ชอบไหม เขามีช้อนมาให้ด้วยนะ แต่ใช้มือค่ะ แซ่บ โอเค วันนี้มินก็ขอลาไปก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้มินด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ